พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับ ผมภาคพิชานกแล นิติศาสตร์บัณฑิต ทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ วันนี้ทีมพวกเรามีความรู้ข้อกฎหมายมาบอกให้ฟัง ในหัวข้อเกี่ยวกับ ขยายความศัพท์เฉพาะทางกฎหมาย ศัพท์เฉพาะทางกฎหมายแต่ละคำ จะหมายถึงอะไรบ้างนั้น ผมจะขยายความให้ฟังนะครับ เริ่มที่อสังหาริมทรัพย์ อสังหาริมทรัพย์หมายถึงทรัพย์ที่เคลื่อนที่ไม่ได้ เช่น ที่ดิน หรือทรัพย์อันติดอยู่กับที่ดิน มีลักษณะเป็นการถาวร หรือประกอบเป็นอันเดียวกับที่ดิน ทรัพย์อันติดอยู่กับที่ดิน ตัวอย่างเช่น บ้าน โรงเรือน เป็นต้น ต่อมาก็คือ สังหาริมทรัพย์ สังหาริมทรัพย์หมายถึงทรัพย์สินที่สามารถเคลื่อนที่ได้ เช่น รถยนต์ โทรศัพท์มือถือ เป็นต้น ต่อมาก็คือ ผู้แทนโดยชอบธรรม ผู้แทนโดยชอบธรรม หมายถึง บุคคลซึ่งตามกฎหมาย เป็นผู้มีอำนาจให้ความยินยอมแก่ผู้เยาว์ในการทำนิติกรรมบางอย่าง ซึ่งผู้เยาว์ไม่มีอำนาจตามกฎหมายที่จะทำเองโดยลำพัง คำศัพท์ต่อมาก็คือ ทรัพย์ ทรัพย์หมายถึงวัตถุมีรูปร่าง ตัวอย่างเช่น รถยนต์ โทรศัพท์มือถือ ส่วนทรัพย์สินนะครับ ทรัพย์สิน หมายความรวมถึงวัตถุมีรูปร่างและวัตถุไม่มีรูปร่าง วัตถุไม่มีรูปร่าง เช่น ลิขสิทธิ์ หรือสิทธิบัตร คำศัพท์ต่อมาก็คือ เหตุสุดวิสัยนะครับ เหตุสุดวิสัย หมายถึงเหตุใดๆ อันจะเกิดขึ้นก็ดี จะให้ผลพิบัติก็ดี เป็นเหตุที่ไม่อาจป้องกันได้ แม้ทางผู้ต้องประสบหรือใกล้จะต้องประสบเหตุนั้น จะได้จัดการระมัดระวังตามสมควร อันพึงคาดหมายได้จากบุคคลในภาวะ จากบุคคลในฐานะและภาวะเช่นนั้น ศัพท์เฉพาะทางกฎหมายยังมีอีกหลายคำครับ รอติดตามตอนต่อไปนะครับ ผมขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่ท่านไลค์ ขอบคุณที่ท่านแชร์ต่อ ขอบคุณที่ท่านบอกต่อ และขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผม ทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ สวัสดีครับ